สวัสดีครับวันนี้ผมก็เอา เป็นพระปิดตานะ เนี่ยเป็นพิมพ์ที่หายากนะไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยมีนะเป็น พระปิดตาเนื้อผงของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะเนี่ยนะฮะเนี่ย นี่ ปิดตา ที่เขาเรียกหัวบานเย็นนะเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดู เป็นเนื้อผงนะฮะ เห็นไหมครับนี่จะเห็นความเหี่ยวความแห้งของ มวลสารนะครับนี่นะฮะขดตัวนี่ยิบยิบยิบเลยด้านในเป็นเนื้อขาวนะครับ ทาลักไว้เป็นลักแดงนะฮะ มีความชัดมากลึกมากนะครับ นี่นะฮะ เนี่ย เป็นพระปิดตาหน้าเดียวนะนี่ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเห็นนะลงรักแต่นี่เขาลงทาดีกว่าเรียกว่าทาดีกว่า ทารักบางๆนะเนี่ย สวยนะครับหายากนะนี่รักที่ยังเหี่ยวตัวย่นเลยนะครับ ก็บอกถึงอายุนะฮะเนี่ย ก็จะมีไข่ขึ้นนะรอบๆองค์ไข่น้ำว่านนะ นี่นะฮะพอเนื้อผงเนี่ยมันก็จะมีมวลสารของหลวงปู่อยู่แล้วนะครับ เนื้อว่านนะฮะก็ ชื่อตามชื่อเลยนะ รากผงบานเย็นรากบานเย็นนะฮะใครที่มีครอบครองก็ถือว่า จะมีความร่มเย็นนะ ร่มรื่นร่มเย็นมีความสุขบ้านนี้เป็นสิริมงคลกับบ้านเลยนะครับนี่นะฮะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่สายเมตตาเลยนะมหาเมตตาเลยนะครับ เห็นนะฮะ โอ้โหนะสุดๆเลยนะครับนี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ ก็ไม่ค่อยเจอนะผมก็เพิ่งจะได้มาเป็นองค์แรกเหมือนกันนะนี่ช่วงนี้ก็จะมีพระออกมา แปลกๆให้เห็นนะครับ นี่ฮะ บ้านผงบานเย็นนะครับ นี่ลักแดง นะฮะ ข้างในนี่จะเห็นมวลสารเลยนะเนี่ยเป็นมวลสารนะครับ นี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตรงขอบ เห็นเนื้อตรงขอบนี่นะครับ สภาพเดิมๆสวยนะฮะ นานๆทำคลิปทีก็จะทำต่อเนื่องไปเลยนะครับ ชอบก็กดไลค์กด ติดตามไปแล้วกันนะครับเสาร์อาทิตย์ผมก็จะมี ไลฟ์สดนะครับแบ่งปันราคาพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ นะฮะเสาร์อาทิตย์ก็ แอดเป็นเพื่อนได้เลยนะครับถ้าชอบสนใจในคอเครื่องรางแนวเดียวกันนะ ราคานี่ แบบเรียกว่าจับต้องได้นะครับ เข้าไปชมไปดูได้ศึกษาได้นะครับ มุมมองของแต่ละคนนะฮะแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกันนะฮะชอบถูกใจก็แบ่งปันกันไปราคาหลักร้อยฮะถึงแค่หลักพันพันกว่านะครับ นะฮะอยู่ตรงหน้านี่นะฮะเนี่ย โอเคครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ